ขอบคุณค่ะ คุณกรุณาคุณขวัญชนกคะการซ่อมรอยขาดของผนังกั้นน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาในซอยจรัญจรัญสนิทวงศ์แปดสิบ มีความคืบหน้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่พบอุปสรรคสำคัญในการที่จะเอาอุปกรณ์เข้าไปด้านในค่ะแต่ในขณะเดียวกันนะคะผลกระทบตอนนี้เริ่มเกิดเป็นบริเวณกว้างแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่สำนักงานระบายน้ำกรุงเทพมหานครและกำลังทหารต้องเกาะเชือกและลอยคอข้ามไปยังจุดที่ผนังกั้นน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาขาดเนื่องจากจุดนี้ค่ะระดับน้ำสูงเกือบมิดหัวโดยเราได้เข้าไปติดตามดูความคืบหน้าล่าสุดนะคะพบว่าจุดนี้เป็นจุดที่ไม่มีการสร้างผนังกั้นน้ำเนื่องจากติดกำแพงของชาวบ้านเมื่อระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงได้ซัดกำแพงพังลงมาโดยจุดแรกขาดประมาณสิบเมตรค่ะโดยเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาสิบสี่ชั่วโมงในการอุดรอยรั่วได้สำเร็จแต่จุดที่เป็นปัญหาใหม่อยู่ตอนนี้นะคะไม่ห่างกันมากนักมีรอยขาดกว้างกว่าสิบเมตรไอ้สี่สิบเมตรค่ะและเป็นจุดที่มีต้นไม้ขึ้นรกทึบน้ำก็ท่วมสูงจึงเป็นอุปสรรคในการขนย้ายอุปกรณ์เข้าไปด้านในโดยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาสำนักงานเขตบางพลัดได้ระดมกระสอบทรายเข้ามาจำนวนมากรวมทั้งท่อนไม้ที่ต้องใช้ค้ำยันไม่น้อยกว่าสามร้อยท่อนนอกจากนี้นะคะได้เสริมกำลังทหารเข้ามาอีกห้าสิบนายในแนวทางในการซ่อมผนังกั้นน้ำก็จะใช้เชือกเหมือนจุดแรกก็คือจะตีไม้ค้ำยันก่อนแล้วก็นำกระสอบทรายมาวางเรียงเป็นผนังซึ่งตอนนี้ระดับน้ำด้านในและด้านนอกเท่าที่เราสังเกตก็ไม่ต่างกันมากนักซึ่งจะทำให้ลดความแรงของน้ำที่ไหลผ่านและจะทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ง่ายขึ้นหากสามารถนำอุปกรณ์เข้าไปด้านในได้แต่ผลกระทบตอนนี้ค่ะจากผนังกั้นน้ำจุดนี้ส่งผลให้ถนนจรัญสนิทวงศ์จากบางพลัดมุ่งหน้าพระรามเจ็ดน้ำท่วมขังตั้งแต่ปากซอยจรัญสนิทวงศ์เจ็ดสิบห้าซึ่งตำรวจยังคงปิดการจราจรทั้งสองฝั่งขณะที่ด้านหลังถนนจรัญสนิทวงศ์ซึ่งเป็นเขตติดต่อกับอำเภอบางกรวยของนนทบุรีมีทางรถไฟและก็แนวทางรถไฟขวางทางน้ำอยู่น้ำจากอำเภอบางกรวยที่ข้ามทางรถไฟถูกกั้นไว้ด้วย
อืม
barrier ของรถไฟฟ้าและจากการสังเกตพบว่าน้ำฝั่งบางกรวยท่วมเกือบล้น barrier แล้วนะคะและน้ำบางส่วนก็ได้ล้นทะลักออกมาด้านล่างตามรอยต่อของ barrier ทำให้บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ท้ายซอยจรัญสนิทวงศ์ได้รับผลกระทบน้ำท่วมบ้างแล้วค่ะส่วนชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดที่ผนังขาดระดับน้ำตอนนี้เพิ่มสูงถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรแล้วก็ยอมรับว่ากำลังอยู่ระหว่างการตัดสินใจว่าจะอพยพหรือไม่นะคะส่วนทางด้านหน้าห้างพาต้าที่เห็นนะคะที่มีน้ำท่วมขังตั้งแต่เมื่อคืนระดับน้ำก็ลดลงแล้วก็รถเล็กสามารถผ่านได้แล้วแต่ก็ส่งผลให้การจราจรที่มุ่งหน้าถนนบรมราชชนนีติดขัดเล็กน้อยขณะที่บริเวณใต้สะพานอรุณอมรินทร์น้ำจากคลองบางกอกน้อยได้ล้นเข้าท่วมชุมชนสันติชนสงเคราะห์และแผนกเรือราชพิธีที่อยู่ติดกันทำให้กราบพักหรือว่าโรงนอนฝีพายเรือแล้วก็คลังอุปกรณ์เจ้าหน้าที่ได้เคลื่อนย้ายไปไว้ที่สูงแล้วก่อนหน้านี้ส่วนเรือเล็กก็ไม่มีปัญหาเพราะสามารถยกขึ้นได้ค่ะด้านสถานการณ์ที่คลองมหาสวัสดิ์วันนี้ก็น่าห่วงค่ะช่วงคลองสารแดงสองระดับน้ำเพิ่มสูงสองเมตรยี่สิบ ยี่สิบสามเมตร ยี่ ขออภัยค่ะสองเมตรยี่สิบสามเซนติเมตรและใกล้ระดับเตือนภัยที่สองเมตรสามสิบเซนติเมตรแล้วส่วนคลองมหาสวัสดิ์เขตทวีวัฒนาระดับน้ำสูงสองเมตรยี่สิบเก้าเซนติเมตรใกล้ถึงระดับเตือนภัยแล้วเช่นกันซึ่งทั้งสองจุดนั้นมีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานระบายน้ำกทมคอยเฝ้าระวังอยู่ค่ะไปดูสถานการณ์ที่จังหวัดนนทบุรีบ้างนะคะทีมข่าวของเราได้นำเรือแล้วก็รถโตโยต้าโฟร์วีลเข้าไปในพื้นที่ดูสภาพล่าสุดที่ถนนบริเวณสามสี่ห้าอำเภอบางบัวทองจุดนี้เป็นรอยต่อสามอำเภอค่ะคือทั้งบางบัวทองของนนทบุรีลาดบัวหลวงของปทุมธานีแล้วก็บางเลนของจังหวัดนครปฐมพบว่าน้ำท่วมสูงเกือบสองเมตรส่งผลให้มีสภาพไม่ต่างกับเมืองร้างทั้งโรงงานอุตสาหกรรมธนาคารปั๊มน้ำมันบริษัทห้างร้างปิดทำการทั้งหมดถนนที่มุ่งหน้าตลิ่งชันสุพรรณบุรีน้ำก็ท่วมสูงเกือบสองเมตรแล้วเป็นระยะทางกว่าสิบกิโลเมตรทีมข่าวได้ใช้เรือหางยาวเข้าไปสำรวจพบเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงต้องใช้เรือออกตระเวนขยับหม้อแปลงไฟฟ้าหนีน้ำเพราะคาดว่าระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นอีกพร้อมได้ฝากเตือนประชาชนที่ยังไม่อพยพให้อยู่ด้วยความระมัดระวังเพราะที่ผ่านมาจังหวัดนนทบุรีมีชาวบ้านถูกไฟฟ้าดูดเสียชีวิตมาแล้วหลายรายขณะที่การเข้าถึงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ก็ค่อนข้างลำบากทำให้บางจุดยังไม่ตัดไฟค่ะ
นอนชั้นล่างซะ แล้วขึ้นไปอยู่ข้างบนระยะก็ห่างสองเมตรขึ้นไป อย่าเข้าไปใกล้ปลั๊ก แล้วก็หาทางแจ้งหรือว่าออกให้ห่างที่สุด อย่าเข้าไปใกล้ เพราะว่าระยะสองเมตรนี่ก็ยังไว้ใจไม่ได้อยู่ดีอะ
ส่วนนี้เป็นสภาพล่าสุดนะคะบริเวณหน้าซอยจรัญสนิทวงศ์แปดสิบสองนะคะซึ่งจะเห็นนะคะว่าเจ้าหน้าที่ที่เดินมาเป็นที่ใส่เสื้อชูชีพสีส้มนะคะก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ระดมมาที่นี่นะคะเพื่อที่จะมาอุดรอยรั่วบริเวณด้านหลังของซอยจรัญสนิทวงศ์แปดสิบนะคะซึ่งตั้งแต่เช้ารถขนทรายเข้าไปเท่าที่เราสังเกตนับสิบคันแล้วนะคะที่นี่จะรับศึกหนักสองด้านค่ะที่บางพลัดนี้นะคะจะรับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าหากว่าซ่อมพนังตรงจุดนี้ไม่ได้แต่อีกฟากหนึ่งค่ะท้ายซอยจรัญสนิทวงศ์จะรับน้ำจากอำเภอบางกรวยซึ่งตอนนี้ก็กำลังล้นทะลักมาแล้วสถานการณ์ที่นี่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดจริงๆค่ะคุณกรุณาคุณพลอยชนกคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณบุษกร